ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ เอ่อ เมื่อนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อที่สามนะคะ ก็ขอ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้เข้ามาใหม่เนาะค่ะเนาะ มาติดตามตัวเลขแนวทางในบ้านเจ๊นางนำโชคช่องเจ๊นางนำโชคนะคะตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นางกับเขามาหลายงวดนะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้วเข้าบนล่างนะคะเข้าบนล่าง นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้วเข้าบนล่าง นี่ค่ะนี่ค่ะ เก้าสอง หกห้านะคะเก้าสองหกห้า หลายท่านหลายคนก็ติดตามเจ๊นางขึ้นหน้าลงแท้นะคะ ลงละค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อคืนนี้ลงไปชุดหนึ่งแล้วเป็นชุดร่วมนะคะเดี๋ยวเสาร์นี้แอดจะลงเป็นชุดย่อยท่านผู้ชมเดี๋ยวหูจักนำเนาะค่ะเนาะ เอ่อตัวเลขแนวทาง ของเจ๊นางนำโชคนะคะประจำวันที่ สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ แอดขอนำเสนอเป็นชุดของเจ๊นางแล้วก็เป็นชุดของเลขมีที่มานะคะเลขมีที่มาเพราะว่าจุดประสงค์คืออยากให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ถูกสี่ตัวพร้อมค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าสี่ตัวสามตัวนะมันได้แคนๆเพราะฉะนั้นติดตามเจ๊นางไว้ตลอดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางกับ บ่หลายนะคะตัวเลขแนวทางกับบ่หลายเจ๊นางเฮ็ดให้ชุดสามตัวชุดสี่ตัวพร้อม ที่สำคัญ เอ่อ มีสายด่วนพิเศษ สายด่วนพิเศษจะพยายามเอา สามตัวสองตัวสี่ตัวแค่นั้น เนาะค่ะเนาะให้ท่านผู้ชมได้ อย่างน้อยๆไม่เปลืองตังค์แต่ได้คือถ้าได้ก็ได้จบเจือนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าได้ก็ได้พอสมควรตามความเหมาะสมของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะหลายท่านหลายคนหมู่บ้านนี้เลขไทยดีใจนำ ที่ติดตามพ่อพุ่ม ของเจ๊นางเขาตัวหลุดตัววิ่ง ตัว เดี๋ยวให้มึงก่อน ตัวจับคู่ เลขล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขล่างอันมีคลิปสุดคลิปสุดท้ายที่แอดมานำเสนอนี่ค่ะ เลขล่างที่คลิปสุดท้ายแอดมานำเสนอ เอ่อเพราะว่าเลขล่างมันมีตัวประกบหกกับห้าตอนแรกแอดเอามาแต่หก ป่านนี้พอมาเสียงแล้วมันบ่เข้าแอดก็เลี้ยวหามาใส่ปรากฏว่าเข้าหาหนึ่งอีหลี ปรากฏว่าเข้าหาหนึ่งอีหลีเอาสำหรับบนกับเข้าที่สองสองไปเข้าเป็นหลักร้อยเนาะค่ะเนาะ สองไปเข้าเป็นหลักร้อย เป็นสองศูนย์เก้าเอาบ่เป็นหยังกับท่านผู้ชมค่ะสายวิ่งก็ได้คือเก่านะคะสายวิ่งก็ได้คือเก่า เอ่อตัวเลขแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะ รัฐบาลไทยน่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะให้แอดคำนวณคักๆก่อนเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยก็บ่ผิดหวังคือเก่า เอาไปมึงรัฐบาลลาวต่อนะคะ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลลาวมือ แลงนี่สองทุ่มครึ่ง เฮาจะต้องมีเฮไปด้วยกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ จะต้องมีเฮไปด้วยกันเอาไปเมืองน้ำกันตัวเลขแนวทางของเจนางก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นคลิปเอ่อ มีที่มาล็อกมีที่มาอีกเทื่อหนึ่ง ล็อกมีที่มาอีกเทื่อหนึ่ง เอ่อตัวเลขแนวทางของเจนางให้วิ่งรูดที่หกกับหนึ่ง หกกับหนึ่ง จับคู่ให้มีแปดหกหนึ่งเจ็ดเก้าห้า ศูนย์หกสามเจ็ดศูนย์เจ็ด เลขชุดสามตัวเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าหกนะคะ เอาเจ็ดเก้าห้าเจ็ดแปดหกสนกว่าผิด เจ็ดเก้าห้าเจ็ดแปดหกนะคะ มักชอบก็ตามเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่มีปัญหา ส่วนตัวเลขแนวทางของ เอ่อ เลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะเลขมีที่มาเอาแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลย สำหรับตัวเลขแนวทาง ตัวเลขแนวทางล็อกมีที่มานะคะตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มี เอ่อศูนย์ ศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ดสองเก้า แปดสองเก้าห้าศูนย์หก นะคะ ตัวเลขแนวทางแอดจับให้มีห้า แปดสอง เจ็ด เก้าห้า นะคะ อีกตัวหนึ่งเพิ่มจักตัวเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่มจักตัวเนี่ยเนาะ เก้าศูนย์หก อ๋อเก้าศูนย์หก เลขชุด สี่โตวก็น่าจะเป็นสองเก้าศูนย์หก สองเก้าศูนย์หก นี่อาจจะเขียนเพิ่มเติมให้ สองเก้า ศูนย์หกเอาอันนี้คือเพิ่มเติม บ่หลายดอกค่ะท่านผู้ชมค่ะซ้ำนี่บ่หลายตัวเลขแนวทางแค่นี้ เอา มีแค่ เอ่อ ชุด เอ่อเลขสองตัวบ่ต้องกลับนะคะอันนี้บ่ต้องกลับ กลับไว้น้อยๆกลับไว้น้อยๆบ่ต้องกลับ บ่ต้องกลับหลายมีศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดสองเก้า แปด แปดสอง เก้าห้าศูนย์หก เลขชุดสามตัวห้าแปดสองเจ็ดเก้าห้าเก้าศูนย์หก เลขชุดสี่ตัว ศูนย์ห้าแปดสองสองเก้าศูนย์หก หนึ่งเจ็ดเก้าห้าศูนย์เจ็ดเก้าห้าเอาท่านผู้ชมขามีแค่นี้ มีแค่นี้แคปหน้าจอไว้เลย ตัวเลขแนวทางมีแค่นี้ ตัวเลขแนวทางมีแค่นี้ ผู้ใดที่มาติดตามตัวเลขแนวทางคลิปนี้ก็ทักทายกันมาเนาะค่ะเนาะสวัสดีปีใหม่อยู่จังหวัดใดอำเภอใด มีตัวเลขมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันบ่ เอ่อหรือมักตัวใดชอบตัวใดมักตัวนี้เจ๊นางชอบตัวนี้ หรือจังใดทักทายกันมาเนาะค่ะเนาะเป็นขวัญกำลังใจให้กันนะคะ การคอมเมนต์ที่ดีเป็นกำลังใจเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้ ที่เป็น อาจารย์เฮ็ดสูตรเป็นเซียนเฮ็ดสูตรเป็นเจ้าของสูตรเนาะค่ะเนาะได้มีกำลังใจในการที่จะขับเคลื่อนตัวเลขแนวทางต่อไปนะคะ ท่านผู้ชมที่มาติดตามกับพิจารณาเมืองนะคะตัวเลขแนวทางทุกตัวมีความเสี่ยง เสมอ เพราะฉะนั้นต้องใส่วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณเลขมีที่มาล็อกมีที่มา ที่ให้ตัวเลขแนวทางมา งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้า งวดก่อนพุ่นก็เข้าเอ่อสี่ตัวงวดต่อมาเข้าสามตัวโตดงวดนี้คาดว่าสิเป็นสี่ตัว ตรง นะคะตัวใดบ่ฮู้ท่านผู้ชมพิจารณาเอา อย่าเลือกจัดไปเลยนะคะมีแค่สี่หางสามหางสี่หางประมาณนี้นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ทุกท่านทุกคนพิจารณาตัวเลข ด้วยความรอบคอบนะคะแล้วก็เป็นตัวเลขที่ปังมื้อแลงนี้ มื้อแลงนี้สองทุ่มครึ่งเฮาต้องมีเฮเฮาต้อง รับทรัพย์นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ